สวัสดีครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมก็อยู่ที่สถานี ขนส่งผู้โดยสาร กรุงเทพนะครับวงเล็บจตุจักรนะครับ หรือว่า ขนส่งหมอชิต2นะครับ นี่ครับหมอชิต2บรรยากาศจะเป็นยังไงนะครับสำหรับวันนี้นะครับ วันศุกร์ที่ 27 นะครับ วันศุกร์ที่ 27 นะครับ มาดูว่าคนจะเดินทาง กลับบ้าน เป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวตามไป ชมเลยนะครับ นี่ก็อยู่ที่หมอชิต2นะครับ คนก็ทยอยมาเยอะนะครับ สายเหนือนะครับสายเหนือ นะครับ ครับ นะครับก็ ที่ขนส่งหมอชิดนะครับ เราก็มีจิตอาสานะครับ มา อำนวยความสะดวกนะครับ ให้กับประชาชนนะครับ นี่ครับเข้าไปดูก่อนนะครับ บรรยากาศข้างใน เป็นยังไงบ้างนะครับ บรรยากาศข้างใน นี่ครับบรรยากาศข้างในนะครับ ครับบริเวณ ข้างในนะครับ หมอชิดนะครับคนเริ่มหนาแน่นนะครับผู้คนหนาแน่นนะครับ ตำรวจนะครับ ก็ มารณรงค์นะครับมารณรงค์ นี่ครับก็บรรยากาศข้างในนะครับ หมอชิตนะครับ คน เดินทางกลับบ้าน เทศกาลปีใหม่นะครับ คนเยอะมากครับคนเยอะมาก นี่ครับบรรยากาศนะครับอันนี้สายเหนือนะครับสายเหนือนะครับสายเหนือ ก็บรรยากาศก็ประมาณนี้นะครับ
ตัวเขาลืมรหัส
ต่อไปนะครับผมจะพาเดิน ขึ้นไปนะครับ ไปดู สายอีสานนะครับ จะขึ้นไปข้างบนนะ สำหรับตอนนี้นะครับผมก็มาอยู่ที่ ชั้น2นะครับนี่นะครับชั้น2นะครับ ผู้โดยสารขาออกนะครับขาออกนะครับ นะครับข้างบนหมอชิต2นะครับหมอชิต2เป็นยังไงบ้าง บรรยากาศข้างบนนะครับก็ ไม่ค่อยหนาแน่นสักเท่าไหร่นะครับไม่ค่อยหนาแน่นสักเท่าไหร่ นี่ครับ ครับบรรยากาศข้างบนนะครับ คนไม่เยอะมากนะครับ ตอนนี้นะครับ ตอนนี้ บรรยากาศนะครับบรรยากาศ บริเวณหมอชิต2นะครับ คนค่อนข้างหนาแน่นนะครับหนาแน่นอยู่นะครับ ตอนนี้ผู้คนก็รอนะครับรอกลับบ้านนะครับ บรรยากาศคึกคักนะคึกคักคึกคัก คึกคักอยู่นะครับ นี่ครับคน ค่อนข้างเยอะนะครับค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับ ก็มีนักข่าวมาทำข่าวด้วยนะ เดี๋ยวเราเดินสำรวจต่อนะครับเดินไปต่อนะครับ ตอนนี้นะครับ คึกคักนะครับคึกคัก คนเริ่มเยอะแล้วนะครับคนเริ่มเยอะแล้ว ข้างบนก็เป็นแอร์นะครับ ติดแอร์นะครับ เย็นนะครับ เย็นนะครับ นั่งพักคอยได้นะครับ นั่งพักคอยได้นะครับ อากาศไม่ร้อนนะครับ แต่ข้างนอกก็ค่อนข้างจะร้อนอยู่นะครับ เนี่ยบรรยากาศนะครับ ที่ชาร์จแบตนะครับ ชาร์จแบตเรา นี่ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นชานชาลานะครับ ชานชาลา ถ้าใครหิวข้าวก็มี นะครับ food นะครับ food court นะครับ food court นะครับ มีการตรวจนะครับ ตรวจอย่างเข้มงวดนะครับ นี่ก็ทำการ ตรวจอย่างเข้มงวดนะครับ ก่อนที่จะ ไปขึ้นรถเดินทาง กันนะครับ
เจ้าอยู่ไหนอยู่
เรียนผู้โดยสารที่เข้ามาใช้บริการภายในสถานีขนส่งผู้โดยสารกรุงเทพจตุจักรหมอชิต2หมอชิต2จะให้บริการเข้าสู่ชานชาลา2รอรถโดยสารบริเวณชั้น1ข้างธนาคารกรุงไทย บริเวณชั้น3ฟังคุณอาหารด้านทิศเหนือและทิศใต้
นี่ก็
และเพื่อลดความแออัดภายในสถานีรอรถโดยสารชานชาลา2ขอให้ผู้โดยสารเข้าชานชาลาก่อนเดินทาง
กลับไปพักผ่อนนะครับ เทศกาล วันขึ้นปีใหม่นะครับ
และโปรดฟังประกาศเรียกใช้เวลา ขออภัยในความไม่สะดวกครับ
ทางเข้านะครับทางเข้า ตรงนี้ก็จะเดินลงไปที่
ท่านผู้โดยสารผู้ที่ใช้บริการสถานีขนส่งผู้โดยสารกรุงเทพจตุจักรหมอชิต
รถนะครับรถประจำทางนะครับ
2 โปรดช่วยกันรักษาความสะอาดทิ้งขยะลงในภาชนะที่จัดเตรียมไว้ให้ขอความกรุณาไม่วางกระเป๋าสัมภาระของท่านไว้บนเก้าอี้ที่นั่งเพื่อเป็นการแบ่งปันที่นั่งให้กับผู้โดยสารท่านอื่นขอบคุณครับ
คนก็เริ่ม
เรียนผู้โดยสารผู้ที่ใช้บริการสถานีขนส่งผู้โดยสารกรุงเทพ
ทยอยกลับนะครับวันนี้ก็ ไม่หนาแน่น
2
มากนะครับยังได้อยู่นะครับยังได้อยู่
ทิ้งขยะลงในภาชนะที่จัดเตรียมไว้ให้
เดี๋ยวผมจะพา
ขอความกรุณาไม่วางกระเป๋าสัมภาระของท่านไว้บนเก้าอี้ที่นั่งเพื่อเป็นการแบ่งปันน้ำใจที่นั่งให้กับผู้โดยสารท่านอื่นขอบคุณครับ
เดินนะครับเดิน ไปดูบรรยากาศนะครับ รอบๆนะครับรอบๆ
เรียนท่านผู้โดยสารสำหรับท่านผู้โดยสารที่ชาร์จโทรศัพท์กับเครื่องบริการชาร์จโทรศัพท์
นี่น้องๆทหารใหม่ก็กลับบ้านในวันนี้นะครับ วันนี้เราก็ปล่อยกลับบ้าน
ขอให้ท่านกรุณาเฝ้าโทรศัพท์ของท่านตลอดเวลามิฉะนั้นโทรศัพท์ของท่านอาจถูกมิจฉาชีพที่แฝงตัวเข้ามาในสถานีฉกฉวยโทรศัพท์ของท่านได้ เรียนท่านผู้โดยสารสำหรับท่านผู้โดยสารที่ชาร์จโทรศัพท์กับเครื่องบริการชาร์จโทรศัพท์ ขอให้ท่านกรุณาเฝ้าโทรศัพท์ของท่านตลอดเวลามิฉะนั้นโทรศัพท์ของท่านอาจถูกมิจฉาชีพที่แฝงตัวเข้ามาในสถานีฉกฉวยได้ด้วยความปรารถนาดีจากบริษัทขนส่งจำกัดขอบคุณครับ
นี่ครับ
เรียนท่านผู้โดยสารที่เข้ามาใช้บริการภายในสถานีขนส่งผู้โดยสาร
ตอนนี้เราก็พบน้องๆทหารใหม่ของเรานะครับมาเจอโดยบังเอิญนะครับ โดยไม่ได้ตั้งใจนะครับ
หมอชิต 2จัดให้มีทางเข้าสู่ชานชาลา 2รอ
ยังไง ไงกลับไหนนะครับ
ร้อยเอ็ดครับ
รถโดยสารที่บริเวณชั้น
รถออกกี่โมงรถออกกี่โมง
1 ธนาคารกรุงไทยบริเวณชั้น
5 โมงครับ
5 โมงล่ะ
3 ฝั่งศูนย์อาหารด้านทิศเหนือและทิศใต้
ครับ ออกกี่โมง
ครับ
เพื่อลดความ
กลับไหนเนี่ย
กลับขอนแก่นครับ
แออัดภายในสถานีรอรถโดยสาร
ขอนแก่น อันเนี้ย
ร้อยเอ็ดครับ
ชานชาลา 2 ขอให้ผู้โดยสารเข้าชานชาลาก่อนเดินทาง
ร้อยเอ็ด ร้อยเอ็ดเหมือนกันอ่ะ โอเค
30 นาที
บังเอิญนะครับบังเอิญเจอนะครับพอดี
ยังไม่ถึงบ้านเงินพันจะหมดแล้วครับ
<laughs> นี่ อันดับแรกก่อนเลยอะไรนะ มาม่าก่อนเลย นี่นะครับ
ไม่ถึงบ้านจะหมดแล้วครับ
เฮ้ย เอาไปใช้บ้านด้วย นี่ครับเดี๋ยวเราจะเดินไปต่อนะครับข้างล่างนะครับ
ผู้โดยสารผู้ที่ใช้บริการแฝงตัวเข้ามาใน
ตรงนี้ก็เป็นข้างบนนะครับข้างบน รถเริ่มติดแล้วนะครับเริ่มติดแล้ว ตรงนี้นะครับ รถก็มาส่งผู้โดยสารนะครับ ข้างบนนะครับข้างบน สถานีขนส่งหมอชิดนะครับตอนนี้ ผู้คนก็เริ่มทยอยมาแล้วนะครับนี่ข้างบนนะครับบรรยากาศนะครับณตอนนี้นะครับ
เรียนผู้โดยสารผู้ที่ใช้บริการสถานีขนส่งผู้โดยสารกรุงเทพจตุจักรหมอชิต2โปรดช่วยกันรักษาความสะอาดทิ้งขยะลง
ตอนนี้คนก็กำลังทยอยขึ้นรถนะ ครับทยอยขึ้นรถกลับบ้านนะ ตอนนี้ คนก็รถก็ทยอยออกนะครับทยอยกลับแล้วนะครับทยอยกลับ บ้านแล้วนะครับยังไงก็ ขอให้เดินทางกลับบ้านปลอดภัยทุกคนนะครับทุกคนครับเที่ยว ปีใหม่ให้สนุกนะครับ นี่ครับ ก็ทยอยขึ้นรถกันแล้วนะครับ ก็ยังไงก็ขอบคุณนะครับทุกคนที่เข้ามาให้กำลังใจนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับยังไงก็ สุขสันต์วันปีใหม่นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับสวัสดีครับ